โยงหนักแรปเตอร์เมากร่าง ชาวเน็ตเคาะชื่อชัด อักษรย่อมาเพียบ แถมชี้เป้าหนักว่าดีใจกับเลดี้กับคนเก่าที่เกือบได้แต่งงาน เรียกว่าค่ะเป็นอีกข่าวที่ Talk of the Town กันสนั่นโซเชียลกันเลยจ้าหลังจากเพจดังเจมอยร้อยแปดเผยข้อความชี้เป้าระบุว่าแรปเปอร์ผู้คลั่งรักท่านหนึ่งทำกลางกลางงานปาร์ตี้ครอบครัวนักร้องดีว่า เหตุเพราะพอเหล้าเข้าปากจากนักร้องกลายเป็นนักเลงเมาจนขาดสติอาละวาดพานต่อยแขกในงานจนแม่งานโดนลูกหลงไปด้วยเจ้าของงานถึงขั้นเอื้อมสุดๆแต่ก็เห็นใจเพื่อนสาวคนสนิทแฟนแรปเปอร์เพราะหน้าม่านบอกคลั่งรักฉ่ำแต่ลับหลังระทมถ้ารู้ว่าผิดแล้วสำนึกก็แก้ไขพฤติกรรมทุกคนพร้อมให้อภัยจำไว้รักฉันอย่าทำให้เพื่อนฉันเอื้อมระอาแค่นั้นพร้อมติดแฮชแท็กอีพิมเมียทนายบอกเลยงานนี้บรรดาชาวเน็ตไม่พักจ้าคอมเมนต์รัวๆชี้เป้ากันสุดๆบางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโต้งพลอยเหรอ บางก็บอกต่อเต่าเหรอคะคอมเมนต์นี้บอกต่อเต่าทูพีเหรอคอมเมนต์นี้บอกเป็นโจทย์ที่ง่ายมากดีแล้วแฟนสาวเก่าหลุดพ้นบางก็บอกโชคดีของคนที่เลิกไปคอมเมนต์นี้บอกอุ๊ยมีในหัวเลยอะตอนนี้กำลังคลั่งรักหวานฉ่ำเลยคอมเมนต์นี้ก็บอกฉันตอบถูกอันนี้ง่ายจังดีใจกับคนเก่าด้วยนะคะหวานฉ่ำไปเลยดีใจกับเลดี้บางก็บอกในงานมันลิเดียหรือเปล่าคะไททานิกหรือเปล่าพี่จูบางก็บอกบอกชื่อเลยไหมแบบนี้คอมเมนต์นี้บอกใช่ใช่ไหมคอมเมนต์นี้บอกพอตอค่ะบางก็บอกใช่เลยคอมเมนต์นี้บอกดีใจกับคนเก่าที่เกือบได้แต่งงานคอมเมนต์นี้ก็บอกรู้เลยคลั่งรักบางก็บอกสายตี้ทั้งคู่ค่อยๆประคองกันไปนะคะเอาใจช่วยพูดงี้รู้เลยค่ะสายตี้ทั้งคู่หลากหลายคอมเมนต์ค่ะเรียกว่าค่ะต่างชี้เป้าไปที่หนุ่มโต้งทูพีค่ะเอ่ยชื่อชัดกันเลยทีเดียวละค่ะงานนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็รอฟังจากปากเจ้าตัวกันอีกทีนะคะว่าใช่คุณโต้งทูพีหรือเปล่าโต้งพลอยชี้ชัดชื่อนี้ชี้เป้าจากชาวเน็ตนั่นเองค่ะรอฟังจากปากของทั้งคู่กันอีกทีนะคะว่าใช่แรปเปอร์คนนี้หรือเปล่าค่ะ